สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับดิฉัน มายทาม คณพศนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการพอดแคสต์ไปนานด้วยการเจ็บป่วย วันนี้เนี่ยดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของความใจแคบ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นโรคใจแคบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้ตัวนะคะ เนื่องจากมันเป็นความคิดที่ค่อนข้างฝังรากลึกว่าตนเองเนี่ยถูกเสมอ ดังนั้นหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะมา checklist ตัวเองดูว่า เรามีสัญญาณที่บ่งบอกว่า เรากำลังเป็นคนใจแคบอยู่หรือเปล่า ซึ่งจะมี checklist ทั้งหมด 7 ข้อดังนี้ สัญญาณข้อที่ 1 ค่ะ ยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก อันที่จริงมนุษย์เราก็ยึดความคิดของตนเองเป็นหลักกันแทบทั้งนั้น แต่สำหรับคนใจแคบเนี่ยจะยึดความคิดของตนเองเป็นใหญ่ โดยที่ไม่ฟังไม่สนความคิดเห็นใดๆของใครเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทั้งที่ตนเองจะรู้หรือไม่รู้ และเชื่อว่าความคิดของตนเองนี่แหละถูกต้องแล้ว และคุณจะไม่ชอบเลยถ้ามีใครมาแย้งความคิดของคุณ สัญญาณเตือนข้อที่2ค่ะ มองว่าคนอื่นโง่กว่า คนใจแคบมักจะมีความคิดที่ว่าคนอื่นๆที่ได้พูดคุยด้วย มักจะมีความคิดที่ด้อยหรือโง่กว่าตนเองเสมอ และมักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเก่งกว่าคนอื่น สัญญาณเตือนข้อที่3ค่ะ เข้าสังคมไม่ค่อยได้ เพราะคุณเป็นคนมีความคิดที่ ไม่รับฟังความคิดเห็นของใคร มองคนอื่นด้อยกว่า เวลาไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสนทนาเนี่ย ไม่คุณหรือไม่ก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะรู้สึกไม่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์เลย เพราะมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยน แต่มันเป็นความรู้สึกอยากเอาชนะ การเหนือกว่า ดังนั้นคุณอาจจะเข้าสังคมได้ค่อนข้างยากนะคะ สัญญาณเตือนข้อที่4ค่ะ ไม่เชื่อสิ่งที่คนอื่นพูด คนใจแคบในเมื่อยึดมั่นเชื่อสิ่งใดแล้ว ก็มักจะไม่ค่อยเชื่อเหตุผลอื่นๆจากคนอื่นที่พูดมาสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้สิ่งที่คนอื่นพูดนั้นจะมีที่มาที่ไป มีหลักฐานมายืนยัน คนใจแคบเนี่ยก็ยังคงมีความคิดที่ไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ สัญญาณเตือนข้อที่5ค่ะ ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่เปิดรับเรื่องราวใหม่ๆ ออกแนวโน้มที่จะเป็นคนหัวโบราณที่มีความเชื่อแบบเก่าๆ แต่ไม่ได้เหมารวมคนที่หัวโบราณทุกคนนะคะ เพราะคนหัวโบราณที่เปิดกว้าง ใจกว้างก็มีนะคะ แต่สำหรับคนใจแคบเนี่ยต่างกันตรงที่เมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา เขาจะไม่เปิดรับและมองว่าไม่น่าเชื่อถือ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็จะประมาณนี้นะคะ สัญญาณเตือนข้อที่ 6 ค่ะ มักจะติดต่อกับเพื่อนเมื่อมีเรื่องเดือดร้อน เวลาสุขสบายดีก็ไม่เคยคิดติดต่อโทรหาใคร แต่เวลาที่เป็นทุกข์เดือดร้อน คุณจะรีบติดต่อโทรหาเพื่อน เพื่อขอความช่วยเหลือทันที อันที่จริงข้อนี้เนี่ยดิฉันก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเดือดร้อนเนี่ย เราก็มักจะโทรหาเพื่อนอยู่แล้วปะ คิดว่าบทความน่าจะเขียนอะไรตกหล่นไปนะคะ แต่ถ้าให้ดิฉันเดาเนี่ย ดิฉันเดาว่า ตอนที่เรามีความสุขดี หรือว่าตอนสถานการณ์ปกติทั่วไปเนี่ย ไม่ได้คิดจะโทรหาเพื่อนเลย จะโทรหาเพื่อนแต่เฉพาะเวลาที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเท่านั้น แต่เวลาปกติเนี่ยไม่เคยเซฮายเพื่อนเลย น่าจะประมาณนี้มากกว่านะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ สัญญาณเตือนข้อที่ 7 ไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ แต่ตนเองเนี่ยสามารถวิจารณ์คนอื่นได้ คนประเภทนี้นะคะ จะไม่ยอมรับคำวิจารณ์จากคนอื่นได้ และมักจะหัวเสียหัวร้อน เมื่อมีคนมาแนะนำมาตักเตือน แต่ในทางกลับกัน คุณคิดว่าตนเองเนี่ยสามารถวิจารณ์คนอื่นได้ เพราะคิดว่าสิ่งที่ตนกำลังพูดออกไปนั้น คือความจริง นอกนั้นเนี่ยที่คนอื่นพูดมาเนี่ยเท็จหมดเลย แล้วใน 7 ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณมีข้อใดข้อหนึ่งอยู่ อาจจะกำลังบ่งบอกได้ว่า คุณกำลังเป็นคนใจแคบ แล้วถ้าคุณมีมากกว่า 5 ข้อขึ้นไป อันนี้วิกฤตแล้วค่ะ คุณต้องรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเร่งด่วน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณได้ และทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างเนี่ยย่ำแย่ลงไปได้ เพราะคนที่ใจคับแคบคิดลบเนี่ยไม่ว่าจะทำเช่นไร มักจะแปลเจตนาคำพูดของคนอื่นไปในทิศทางที่ผิดเสมอ คนที่ใจกว้างใจใหญ่ หรือคนคิดบวกเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไร ก็มักจะแปลเจตนาของคำพูดของคนอื่นเนี่ยไปในทางที่ดีอยู่เสมอนะคะ มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็นใคร ใจแคบหรือใจกว้าง ชีวิตคนเราเนี่ยนะคะ ต้องรู้จักมองเห็นข้อดีข้อเด่นในตัวของคนอื่นอยู่เสมอ หัดชื่นชมในข้อดี และลืมข้อด้อยในตัวของคนอื่นบ้าง ยิ่งใจคุณกว้างเท่าใด โลกก็กว้างตามคุณเท่านั้น ถ้าเรารู้จักสร้างเหตุดีๆ ผลดีๆมันก็ตามมาเอง แต่คนเราไม่ทำอย่างนั้น ส่วนมากเนี่ยต้องการอะไรดีๆ แต่ตนเองกลับไม่คิดดีๆ ไม่ทำอะไรดีๆ แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นมาจากไหนได้ยังไงคะ ในเมื่อเรายังเป็นคนใจแคบ การเป็นคนใจแคบเนี่ยมันทำให้เราอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆของตนเอง อยู่ในโลกแคบๆของตนเอง ดังนั้นสิ่งแรกที่จะทำได้ก็คือให้เรา accept มันก่อน คือยอมรับมันก่อน ว่าสิ่งเนี้ยเรากำลังเป็นอยู่ แล้วก็ค่อยๆหาวิธีแก้ไขตนเอง และพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะโลกนี้นะคะ กว้างใหญ่สำหรับคนใจกว้าง และโลกนี้จะอ้างว้างสำหรับคนใจแคบ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และความรู้จาก episode นี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉัน มายทาม คณพศ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ